แต่วันนี้ทอดไข่ด้วยนะจ๊ะ ทอดไข่กับข้าวสวยร้อนๆ ด้วยจ้ะ ทอดไข่ใส่ฮอทดอก พ่ออยากกินทอดไข่ฮ้อนๆ จ้ะ ทอดไข่ร้อนๆ แล้วก็แกงอ่อมไก่ ใส่หน้าฮอทดอก ขาดบ่ได้ฮอทดอก แม่เฮ็ดพิซซ่า ดี หน้าลาวๆ จะชอบกินพิซซ่า ยายสุนันท์ มันมีอันส้มโอจ้ะมัน ออกไป ไปกินข้าวกันนะจ๊ะ